วันนี้HEUYChannel ก็จะมาตัดกล้วย
ตัดกล้วยดิบครับ
กล้วยดิบครับ
พี่ดึงอันนี้ผมหน่อยดิ
ได้
ทำให้มันเข้าน้ำ โอเค
น้ำกล้วยเยอะเลยนะครับ
ตอนนี้ก็ตัดกล้วยนะครับประมาณนี้ก็ได้นะฮะ
โชะเดียวครับ โอ้โหไปเอาไงวะนะ <laughs> ไปเอายังไงนะ
ยากเร็ว
เดินเหรอ ลองจมนะ ฉุดมือกันไหม
โอ้ได้
ดูท่าเดิน อย่าอ้าปากเลยเวลาตัด
อาปากมันเลี้ยงหี
<laughs> เฮ้ยเซ็นเซอร์ด้วย
เอาเซนเซอร์บ่
ค่อยมาตัดให้ได้นี่นะครับเป็นกล้วยดิบ
คุณคนที่ไม่เคยเห็นกล้วยครับผมนี่เนี่ยกล้วยของแท้ครับ กล้วยมาจากอซิลปุยอะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ สุดยอด
กินอะไรอยู่ครับ อันนี้ใช่ไหมที่ไปตัดมาเมื่อกี้
อืม
ซูมครับซูมมือ
อย่าไปตัดต่อแล้วก็ แบบตอนที่ตัดแล้วก็มากินนะจะได้ดูเยอะ อึ้งอ่ะ
โอ้โห
แซ่บแซ่บแซ่บ